มีบั้งไฟเอสวยงามเข้าร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ไม่เข้าร่วมประกวดค่ะ ค่ะสำหรับในปีนี้นะคะเราจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟบูชาองค์พระมหาธาตุอำเภอพนมไพรนะคะ สังเกตว่าชื่อประเพณีของเราจะมีความเหมาะสม แล้วก็เป็นสิริมงคลมากขึ้น อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านช่วยกรุณาแนะนำเพิ่มเติมมา บุญบั้งไฟของทุกแห่งมีความยิ่งใหญ่งดงามนะคะ แต่สำหรับ ของอำเภอพนมไพรเรามีจุดประสงค์ที่สำคัญยิ่งคือการบูชาองค์พระมหาธาตุเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปบุญบั้งไฟ บูชาองค์พระมหาธาตุนะคะสำหรับงานประเพณีบุญบั้งไฟบูชาองค์พระมหาธาตุอำเภอพนมไพรค่ะ
ค่ะเนื่องจากว่าเราจะไปซ้ำกับประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรนะคะท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยแนะนำให้เพิ่มเติมเป็นประเพณีบุญบั้งไฟบูชาองค์พระมหาธาตุค่ะ
ใช่ ค่ะตอนนี้นะคะขบวนแฟนซีนะคะรถขบวนแฟนซีของโรงพยาบาลพนมไพรเปี่ยมน้ำใจไฟบริการค่ะก็เป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่นะคะนำหน้าโดยนะคะผู้อำนวยการในดวงใจของเราท่านนายแพทย์อดิศรวัฒนวงศ์สิงห์ค่ะแล้วก็ หัวหน้าฝ่ายทุกฝ่ายเลยนะคะแพทย์พยาบาลอยู่บนรถนี้หมดเลย วันนี้ไม่มีคนไข้ค่ะอำเภอพนมไพรไม่มีคนไข้สุขภาพดีปิดโรงพยาบาลไม่ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะวันนี้เรามีบริการปกติค่ะแต่สุขภาพดีกันทั่วหน้านะคะ
พระอบทองเหมืองสิงห์ลูกหลานเลือดเนื้อเชื้อไขพี่น้องชาวพนมไพรเรานะครับ ลูกหลานพี่น้องชาวพนมไพรเรานะครับได้เป็น ใหญ่เป็นโตระดับภาคเลยทีเดียวนะครับท่านพระอบทองเหมืองสิงห์หรือพี่ป้อมของเรานะครับ ยังคงสาวและก็สวยใจดีเหมือนเดิมนะครับ ธนาคารออมสินนะครับพี่น้อง ไปใช้บริการนะครับเป็นธนาคารที่ เป็นกันเองนะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับรากหญ้าเลยทีเดียวล่ะนะครับสีประจำของออมสินเราจะออกชมพูนะพี่น้องนะครับธนาคารออมสินนะครับองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ก่อตั้งธนาคารนะครับวันนี้ท่านพระอบทองเหมืองสิงห์นะครับ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 11 ลูกหลานชาวพนมไพรเรานะครับมีความภูมิใจนะครับที่จะนำคณะ สมาชิกนะครับ พี่น้องชาวออมสินเขต ร้อยเอ็ดของเรานะครับมาร่วมในงานประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรตัวของผมเองก็มีแม่บ้านอยู่ธนาคารออมสินนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาวออมสินทุกคนนะครับ ธนาคารออมสินของเราสวยๆนะครับสวยๆของเรานะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีพนักงานนะครับที่รวมพลกันในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับธนาคารออมสินทุกสาขาในพันร้อยเอ็ดของเราด้วยครับ
ค่ะขอ
สุดยอดจริงๆนะครับ
ค่ะและขอขอบคุณท่านอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมคณะและทีมงานนะคะที่เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติและเป็นประธานประเพณีบุญบั้งไฟบูชาองค์พระมหาธาตุประจำปีพุทธศักราช 2559 ปีนี้ในนามคณะผู้จัดงานขอกราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงยิ่งทีเดียวค่ะ ที่ผ่านไปเป็นขบวนของธนาคารออมสินนะคะ
ค่ะซึ่งเป็นขบวนที่ 7 ของวันนี้นะคะมี ขบวนเซิ้งมีขบวนแห่นะคะที่รวมพลังกันอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับภาค 11 ธนาคารออมสินภาค 11 และธนาคารออมสินสังกัดเขต101ค่ะ
ขบวนของเราก็กำลังเคลื่อนไปเป็นคณะคณะแล้วนะคะอันดับต่อไปเป็นขบวนที่ 8นะคะจากคณะวิทยาลัยการอาชีพพนมไพรค่ะ
จึงมีนางไอ นะครับพญาขอมพญาแถนมีความเป็นไปเป็นมาจังไดพนวา ความเสื่อของพี่น้องโบราณอีสานเฮาว่าจังซี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าขันฮอดฤดูการทำนา เทวดาที่อยู่บนท้องฟ้าที่ดลบันดาลให้ฝนตกได้แก่พญาแถน นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ทำการเกษตรทำไร่ทำนาจะทำไร่ทำนาต้องจุดบั้งไฟบูชาพญาแถน
สาธุเด้อ ลูกหลานขอนบนอบนิ้วเหนือเกศเกษา พร้อมทั้งองค์เทวาทั่วโลกากวง พร้อมทั้งปวงพื้นที่ธรณีให้เลิศล้ำ ยามหลานฟ้อนหลานลำอย่าได้ขัดได้ของให้ดังก้องทั่วอีสาน วิทยาลัยการอาชีพพนมไพรมาหอดแล้วเสียงแซวแซวเป็นตามวน ขอเชิญชวนพี่น้องมาฟังห้องโอลำเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ใช่ใช่ ไม่นาโม
เสิร์เฮา โอมพุทโธ นะโมเป็นข่าว โอมพุทโธ นะโมเป็นข่าว หลานสิเว้าเรื่องบุญบั้งไฟ หลานสิเว้าเรื่องบุญบั้งไฟ ในสมัยพญาของทางก่อน ในสมัยพญาของทางก่อน แต่บันบอนของเมืองน้องหาน แต่บันบอนของเมืองน้องหาน ตามตำนานพระแดงนางอาย อยากใส่เสียงเหียนเสียงทอง มีสันจองสูงยามสีแก้ว มา ฮอดแล้วพระแดงพระหง จิตจำนงจุดบังไฟเสียง จิตจำนงจุดบังไฟเสียง น้ำกระเดื่องถึงปลายยาแทน น้ำกระเดื่องถึงปลายยาแทน ทั้งดินแดนมาฟ้อนมาแอว บุญเลิกแล้วกับเต้าเมื่อเมือง จิตใจเครื่องฟังที่บาบาว ไต งาเปล่าชมน้องไอ้คำ นายพนำธนูยิงใส่ ตกงาไม้บาเท้าเท้าตาย มังสั่งหลายยายกันกินบัว แผ่นดินหัวลูลังเป็นตม ดังระงมผ้าแดงมาซอย พานาน้อยนางลาที่สาม นาคาตามยาเต่านางเอ๋ย น้องนาไทยนางลาล้นหาย ผาแดงไฟ น้ำตาไหลหลัง จนกระทั่งถึงเมืองพาโพง หลานขอลงนิทานไว้ก่อน พนมไพรดินแดนเลืองชื่อ นามพระบือองค์พระธาตุพนมไพร พอสมพงษ์ท่านเป็นผู้เลื่อมใส การอาชีพพนมไพรร่วมสืบสานประเพณี ขอขอบคุณผู้บริหารทุกฝ่าย ได้จัดถ่ายทอดงานประเพณี ลูกหลานขอจบลงเท่านี้ถ้าโอกาสหน้ามีแล้วค่อยมาพบกันถ้าโอกาสหน้ามีแล้วค่อยมาพบกัน
ทีมงานการอาชีพจากพนมไพรครับโอ้ยหลานจะมันเก่งขัดเก่งแน่
ค่ะก็จบจังหวะช้านะคะต่อด้วยจังหวะเร็วค่ะท่านอาจารย์คะ
นะครับนี่ท่านผอ. ยังก่อน โอ้จังหวะเรียกบอลลูกลาบานี่
ค่ะซึ่งท่ารำในวันนี้นะคะมีทั้งหมด 13 ท่าค่ะที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้ค่ะ
13ท่าเนาะ13ท่ามีท่าอะไรบ้างคะหนูจ๋า
มีท่าไหว้ครูนะคะซึ่งได้ทำไปตั้งแต่ตอนจังหวะช้าแล้ว
ไหว้ครูไหว้ไปแล้ว
ค่ะท่าแหวกม่านเข้าหอค่ะ
ครับผม
ท่าปะแป้งค่ะ เดี๋ยวอีกจังหวะหลายๆท่าก็จะได้นำเสนอต่อสายตาผู้ ท่านผู้ชมค่ะ
มีอีก หลายท่าที่ไม่สามารถบรรยายได้
ค่ะ
แต่ว่าวิทยาลัยการอาชีพโดยท่านผอ.วิทยาลัยการอาชีพนำมาเสนอ ให้พี่น้องอำเภอพนมไพรได้เบิ่งได้ส้มกัน ผมได้ติดตามนะครับได้คุยกับพี่น้องสื่อมวลชนบอกว่า NBT มาเต็มสูตรเด้อมื้อนี้พี่น้องเด้อ NBT มาเต็มสูตรอาจจะมีภาพช็อตนี่ออก NBT มืออื่นมือฮื้อ เบิ่งเอากันแล้วกันครับนี่คือการแสดงของพี่น้องวิทยาลัยการอาชีพอำเภอพนมไพร นะครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาบุญนี่บ่มีไผปันแจกเนาะ มันบ่แห่ออกได้คือดอกไม้ภาคกลาง ได้นำมาแสดงให้พี่น้องได้เเห็นถึงศิลปะการแสดงนะครับประเพณีวัฒนธรรมของการฟ้อนการล่ำในงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องภาคอีสานมีความเชื่อว่าเป็นการขอฟ้าขอฝนพี่น้องครับ นอกจากนั้นอำเภอพนมไพรยังมีความเชื่อเป็นพิเศษคือ ถวาย วัดกลางอุดมเวทนะครับจึงได้เกิดบุญบั้งไฟในมื้อนี้15 ค่ำเดือน 7ครับผม งานละลินของพี่น้องภาคอีสานครับ
ค่ะ
ทีมงานวิทยาลัยการอาชีพได้สร้างสรรค์ เอานักเรียนนักศึกษาทีมงาน จากหน่วยงานวิทยาลัยการอาชีพมาสร้างสรรค์ให้พี่น้องได้ชมโดยตรง เพราะว่าจะเป็นผู้ถือป้ายของอีหลา
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ฟังอีหลา ว่าผู้ถือป้ายมาจากตำบลโพชัยเนาะ
ค่ะ
อีหลาจิ้มจักบาทเนี่ย ลูกสาวไปลูกสาวไปเอาคนนั้นที่ยืนโซลาเซลอยู่เนี่ยเอายกมือจักบาทได้ลูกละผู้ใส่เสื้อสีขาวเห็นไหม
ค่ะ
จักบาทเนี่ย วันนี้ขอบคุณสื่อมวลชน ผมคุยแล้วนะครับว่า NBT มานะครับ อะไรนะ เวิร์กพอยต์ก็มานะครับไอที่โคราชก็มาต้นนั้นไหมเฮ้ยพ่อใหญ่ นี่ล่ะเป็นไงครับ บุญบั้งไฟพนมไพรเพิ่นว่าบุญบั้งไฟมือแห่ซุ่มผู้สาวให้มาฟ้อนมาแห่เพิ่นว่าซุ่มผู้สาวให้มาฟ้อนมาแห่ซุ่มแม่ห้าง แม่หมายยะท่าแป้งขาแต่ผัวเพิ่นว่ามื้อนี้บุญบั้งไฟเด้อมือจูด บั้งไฟก็หลายหลายเด้เป็นประมาณพันๆบั้งนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามพี่น้องพนมไพรของเรา
ค่ะ
เอาลูกลาจักบาทเด้อลูกลา
ค่ะ ค่ะวิทยาลัยการอาชีพพนมไพรนะคะสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยการบริหารสถานศึกษาโดยท่านผู้อำนวยการสมพงษ์เทศธรรมท่านรองผู้อำนวยการอำนาจสังทองและท่านรองผู้อำนวยการพิมพ์สุชารัตนบรรพต ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือระดับปวสค่ะทั้งแบบปกติและทวิภาคีค่ะ ก็ทำงานไปด้วยนะคะ เรียนไปด้วยก็ได้เงินหารายได้ระหว่างเรียนช่วยคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านอาจารย์คะ
เป็นหน่วยงานทางการศึกษานะครับคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอพนมไพรหน่วยงานหนึ่งจากพนมไพรวิทยาคารนะครับ
ค่ะ
นี่คือการสร้างสรรค์ ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อสร้างสรรค์สังคมพนมไพร ของวิทยาลัยการอาชีพพนมไพร บางหลายจะเป็นฟ่อนงามคักงามแน่เนาะโอ้ยนี่น้องคนว่า
เป็นท่า 39นะคะท่านอาจารย์ท่านท่า39ค่ะ
โอ้ พี่น้องครับ ไม่เป็นยังจะมีผาแดงบุญของใครอย่างนั้นจะมีหน้าไรเราพี่น้องเนาะ พญาของพญาแถนเป็นจังไง ช่วงนี้ช่วงการแสดงของวิทยาการอาชีพไปสักก่อน
ค่ะในวันนี้ต้องขอบคุณกองเชียร์ของเรานะคะถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะคะแต่ทุกท่านก็ยังอยู่ให้กำลังใจลูกหลานของเราค่ะดิฉันในนามตัวแทนของวิทยาลัยการอาชีพพนมไพรนะคะก็ต้องขอบคุณ
ผมรู้สึก
จริงๆเลยนะคะ
นะครับผมรู้สึกประทับใจทีมงานการแสดงของรายการอาชีพ
ค่ะ
รู้สึกว่ากระชับดีเหลือเกิน นะครับถูกใจโฆษกครับแต่จะถูกใจกรรมการหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ขบวนเรื่องละ
ค่ะขบวนก็เคลื่อนที่แล้วนะคะมาถึงท่าสุดท้ายแล้วค่ะของนางรำค่ะแต่ท้ายขบวนของเรายังอีกยาวนะคะท่านอาจารย์
ท้ายขบวนยังมีอีกยาวขบวนประกอบถูกใจโฆษกครับการแสดงกระชับ
ค่ะ ค่ะ
อีหลี ไม่ยืดเยื้อนะครับในเวลา15หรือ20นาที มีอะไรโชว์ออกมาโชว์ให้เห็นนะครับคณะกรรมการบนเวทีครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดของเราอยู่ให้กำลังใจตลอดไม่ว่าจะเป็นท่านสสขวัญใจของอำเภอพนมไพรคุณพี่นิสิตสุนทรไพรคุณพี่เอมวรสินธุไพรนะครับอยู่นี่กับพี่น้องตลอดครับ จังหวะ
ค่ะ
สิขอเราเพิ่นฟังละ
ค่ะรางวัลที่วิทยาลัยการอาชีพพนมไพรเคยได้รับนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะขบวนแห่โบราณนะคะเมื่อปีพ.ศ. 2558 ค่ะ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ บั้งไฟโบราณค่ะในปีพ.ศ. 2558 เหมือนกันค่ะ
บักลาเอ้ยพ่อใหญ่ละอ่อนซ่อนหลาย บักลามีโอกาสได้แสดงความสามารถทางด้านศิลปะ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิตในขณะที่เขาเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพเขาได้มารวมด้วยช่วยกันสนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้องเพิ่นประทับใจและลูกหลาน ขอให้ลูกหลานจงประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ วันนี้ไม่ใช่เฉพาะนางรำนะคะที่แต่งตัวค่ะ ทีมคณะกลองยาวนะคะก็ไม่ยอมแพ้นางรำเหมือนกันนะคะก็จัดเต็มเหมือนกันค่ะ
รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงตบมือให้วิทยาการอาชีพเนี่ยเพียงพี่น้อง ผู้ใดตบมือให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ นี่ครับขบวนประกอบของเพิ่น
ขอบคุณค่ะ
นะครับเป็นธงอาเซียนเด้พี่น้องเด็กหน่อยมื้อนี้มาถือหยังก็ดอกแกแด่พะนะว่าให้สู้พี่สุน้องฟังประเทศไทยเฮาสิก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนตัว
ค่ะก็เป็น ตามด้วยบั้งไฟโบราณนะคะขนาดบั้งไฟความสูง 4 เมตรความยาว 23 เมตรความกว้าง 2 เมตรนะคะนายช่างผู้ออกแบบคือนายพัฒนพันธ์สิริธนะค่ะลายบั้งไฟใช้ลายสับและลายสกรีนนะคะลวดลายที่ตกแต่งลายกระหนกลายดอกพิกุลลายดอกพุดค่ะ ค่ะและการโชว์ตำนานผาแดงนางไอ่นะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบุญบั้งไฟของเรานะคะผาแดงในวันนี้ค่ะคือนายปิติโชควิสูรค่ะกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปวช.ปีที่ 1 แผนกวิชาการไฟฟ้ากำลังค่ะ
เด็กใกล้ยังก่อน
นางไอ่นะคะ
ไอ้คิดที่โชว์ว่าจริง <laughs> บอกกันเนี่ยเปียงกันนั่งไอ้บอกกันเนี่ยเปียง